สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวติดเทรนด์ by โอ๊ค นิธินาฏสัปดาห์นี้โอ๊คภูมิใจนำเสนอ เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงไทยนี่แหละค่ะ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ 20 กว่าปี แล้ววันหนึ่ง เธอได้ลงแข่งขันการทำอาหารในเวทีใหญ่ระดับโลกนำเสนอเมนูอาหารของไทย แต่ว่าสำคัญกว่านั้น เธอภูมิใจนำเสนอความภาคภูมิใจความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย สู่สายตาของชาวต่างชาติ น่าสนใจทุกเมนูมากๆ และแนวความคิดของเธอสุดยอดในความรักความเป็นไทยด้วย เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณปุ๊กกี้กันค่ะ คุณปุ๊กกี้วลีรัตน์ทรีเดล สาวไทยที่ไปใช้ชีวิตแต่งงาน มีครอบครัวอยู่ที่อังกฤษมานานกว่า 23 ปี เล่าจุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมแข่งขันการทำอาหาร ในรายการแข่งทำอาหารรายการใหญ่ของประเทศ คุณปุ๊กกี้เล่าให้ฟังค่ะ ว่ามิสเตอร์ฮีทสามีมาบอกว่าได้สมัครให้เธอเข้าร่วมแข่งในรายการนี้แล้ว เพราะเห็นว่าคุณปุ๊กกี้ทำอาหารอร่อย และเป็นคนมีจินตนาการ น่าจะทำได้ดีค่ะ ส่วนตัวคุณปุ๊กกี้เองก็อยากลอง จึงเข้าร่วมการแข่งขัน ในรอบต่างๆ คุณปุ๊กกี้รังสรรค์เมนู ทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง รวมแล้วกว่า 10 เมนูค่ะ จนในที่สุดสามารถทะลุเข้าไปได้ถึงรอบ final หรือรอบสุดท้าย โดยในรอบ final นี้ คุณปุ๊กกี้ตั้งใจทำเป็นอาหารไทยทั้งหมดนะคะ เมนูแรกคือต้มยำไก่ค่ะ เริ่มที่กรรมวิธีทำให้อกไก่นุ่ม แล้วทำน้ำต้มยำแบบไทยแท้ รสชาติกลมกล่อม แต่พิเศษตรงวิธีการนำเสนอค่ะ ที่คุณปุ๊กกี้นำเครื่องต้มยำกับน้ำซุป ใส่เข้าไปในเครื่องชงกาแฟ เมื่อนำมาเสิร์ฟก็เสิร์ฟผ่านเครื่องชงกาแฟ ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ จนกรรมการถึงกับอึ้งอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวค่ะ เมนูต่อมา คุณปุ๊กกี้เรียกว่า คล้ายกับเสือร้องไห้ คือนำเนื้อมาหมักกับเลมอนกลาสข้าวคั่วผสมพริกป่น และทำน้ำยำใส่ดอกสโหนและยอดอ่อนทานตะวัน ทานคู่กับกุ้งแม่น้ำย่าง ราดซอสมะขาม รสชาติกลมกล่อมค่ะ คุณปุ๊กกี้บอกว่าตั้งใจทำให้มีทั้งเนื้อสัตว์บกและสัตว์น้ำ เป็นการสะท้อนว่าประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางบกและทางน้ำ รวมไปถึงการติดทองคำเปลวลงบนเนื้อ ก็ต้องการนำเสนอถึงความหมายของแผ่นดินไทย คือแผ่นดินทองที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณปุ๊กกี้บอกนะคะ ว่ามีความภูมิใจกับรางวัลรองแชมป์จากเวทีนี้มาก ที่สำคัญคือได้นำเสนอให้คนต่างชาติได้ประทับใจในอาหารไทยค่ะ
เป็นการบอกความอุดมสมบูรณ์ของประเทศชาติเราอะค่ะ ทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็อาหารเราเนี่ยมีมากมายเลยค่ะ ก็อยากจะให้คนทางบ้าน อยากให้คนอังกฤษ อยากให้คนทั่วโลกเนี่ยรับรู้ถึงจุดตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณมากคุณปุ๊กกี้ วันนี้เราจึงนำเสนอความภาคภูมิใจของความเป็นไทยจากคนไทยแท้ๆ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นบางช่วง และเมื่อกลับมารอบนี้ให้เกียรติข่าวติดเทรนด์ by โอ๊ค นิธินาฏได้มาถ่ายทำรายการด้วยกัน วันนี้หมดเวลาของข่าวติดเทรนด์นะคะ ลากันไปเท่านี้ด้วยความภูมิใจในความเป็นไทยกับผู้หญิงไทยคนนี้ สวัสดีค่ะ